คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรร้อยบนนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบในส่วนของตัวเลขได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มตัวเลขของหลักร้อยบนนะ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับจาก 25 งวดครับ เข้าต่อเนื่องเป็น 26 งวดครับ ขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ โอเคนะครับ เป็น 26 งวดนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับ เรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูในส่วนของการคำนวณก่อนนะครับ เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 ใช่ไหมที่ออก 201 303 2 70 ครับ 1เราใช้ในส่วนของหลักพันรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 ล่าง บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 1 หน่วยหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วย 10 หลังครั้งที่ 1 บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 บวกด้วย 110 หน่วยของ 3 ตัวหลังครั้งที่ 2 นะครับ ก็เป็น 1 บวก 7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  บวก 2 บวก 5 บวก 1 บวก 7 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ผลรวม เอาผลรวมก่อนนะ ได้ 44 44 บวก 3 คงที่ครับ 44 บวก 3 เป็น 47 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 เอาทีละตัวนะ 6 บวก 8 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 ได้หลักร้อยครับ 7 8 2 6 4 5 9 ครับ เดี๋ยวนำเอาไปเทียบก็จะดีขึ้นเองนะครับ ก็จะเหลือน้อยตัวนะครับ เราดูสถิติกันว่ากลุ่มตัวเลขของหลักร้อยจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ โอเค 7 8 2 6 4 5 9 7 8 2 6 4 5 9 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 โฟกัสที่หลักร้อยนะ 30 ธันวาคม 63 คำนวณหลักร้อยบนได้ 693 7560 7 893 7560 นะครับ เรามาดู เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 เห็นไหมครับ ต่อมา 17 มกราคม 64 แล้วเห็นไหมคำนวณในส่วนของหลักกลุ่มตัวเลขหลักร้อยคือ 893 7560 893 7560 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 เห็นไหมครับ โฟกัสที่หลักร้อยนะ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขของหลักร้อยรางวัลที่ 1 คือ 126 0893 126 0893 ครับ เรามาดู 126 0893 เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขของหลักร้อยบนรางวัลที่ 1 คือ 560 4237 560 4237 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ของ 1 มีนาคมที่ออก 538 1 มีนาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 459 3126 459 0126 ครับ เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 126 0893 126 0893 ครับ ลองดูเลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยของ 16 กุมภาพันธ์ครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 560 4237 560 4237 ครับ เรามาดู เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขหลักร้อยได้ 4 5 459 3126 459 0126 ครับ เรามาดู เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขของหลักร้อยได้ 126 0893 126 0893 ครับ เรามาดู 126 0893 ครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขหลักร้อยได้ 671 5348 671 5348 ครับ เรามาดูนะ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 237 1904 237 1904 ครับ เรามาดูนะ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขของหลักร้อยบนรางวัลที่ 1 ที่เข้าบ่อยๆนะครับ คือ 0159782 0159782 ครับ เรามาดูนะ 0159782 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณกลุ่มตัวเลขของหลักร้อยบนรางวัลที่ 1 ได้ 459 3126 459 0126 นะครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 8937560 8937560 ครับ เรามาดูนะ เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 5604237 5604237 ตัวเลขใดจะเข้ามาหลักร้อยครับ เรามาดู เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 จริงครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 2371904 2371904 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 126 1260893 1260893 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 6715348 6715348 ครับ เรามาดู 6715348 ครับ เลข 7 เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 3482015 นะครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 8937560 8937560 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 4503126 4503126 ครับ เรามาดูนะ เลข 1 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 5604237 5604237 กลุ่มตัวเลขใดมาหลักร้อยครับ 16 ตุลาคม 64 ออก 372 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ กลุ่มตัวเลข 2371904 2371904 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 7826459 7826459 ครับ เรามาดู เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 1260893 1260893 นะ 1 ธันวาคมครับ ออก 258 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 012 นะครับ สักครู่ครับ โอเค 015 0159782 0159782 นะครับ 16 ธันวาคมครับ ออก 235 639 235 2 ตัวล่าง 83 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ กลุ่มตัวเลขของหลักร้อย 16 ธันวาคม 64 เรามาดูนะครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 8937560 8937560 นะครับ เรามาดู 30 ธันวาคมครับ ออก 819 068 2ตัวล่างออก 36 36 นะ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 0 เห็นไหมครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 64 ครับ 819 068 2ตัวละ 36 ครับ 9 บวกด้วย 3 บวกด้วย 9 บวกด้วย 1 บวกด้วย 4 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 4 บวกด้วย 1 ครับ แล้วก็บวกตัวสุดท้ายคือเลข 9 ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ ได้เท่าไหร่ ได้ 47 เท่ากันไหม 47 47 บวก 3 47 48 49 50 ใส่ 0 นะครับ ได้เลย เรากำลังหาหลักร้อยอยู่นะครับ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 9 บวก 8 คงที่ 9 บวก 8 เป็น 17 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่ 7 บวก 1 เป็น 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 คงที่ 8 9 10 11 12 12 ใส่ 2 อันนี้คือกลุ่มตัวเลขหลักร้อยนะครับ เรามาดู 17 มกราคมครับ ออก 8801592 ตัวหลังออก 92 นะครับ หลักร้อยบนคือเลข 1 เลข 1 เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยครับ ในส่วนของตำแหน่งอื่นมาแถมเข้ามาครับ แต่ว่าโฟกัสที่หลักร้อยคือเลข 1 ครับ 17 มกราคม 65 ครับ 8801592 ตัวหลังออก 92 ครับ 0 บวกด้วย 9 บวกด้วย 3 บวกด้วย 1 บวกด้วย 2 บวกด้วย 9 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกด้วย 9 ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ ตรวจสอบไปด้วยกันนะครับ จะได้ไปเทียบกับสูตรที่มีน้อยตัวเลขนะครับ ที่ผมคำนวณไว้ให้นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย 35 ไหม 35 35 ครับ 35 บวก 3 คงที่ครับ 35 บวก 3 เป็น 38 ใส่ 8 ครับ 8 บวก 1 คงที่ครับ เป็น 9 9 บวก 4 คงที่ครับ 9 บวก 4 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 คงที่ครับ เป็น 7
7บวก8ครับเป็น15 5บวก1คงที่เป็น6ครับ6บวก4คงที่เป็น10ใส่0ครับ ได้893 7560ครับ โอเคนะ นี่เป็นส่วนของในส่วนของร้อยบนนะครับ โดยส่วนนี้เข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 16 ธันวาคม 63 กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะ โดยส่วนนี้เข้ามาทั้งหมด 26 งวดติดครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนี่สำคัญเลย จะได้รู้ทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ที่ลงให้นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ